ผมทำงานอยู่สนามบินสุวรรณภูมิครับเป็นร้านอาหารคือขายให้ชาวต่างชาติครับ พอมีโควิดมาเที่ยวบินก็ลดลงนักท่องเที่ยวก็น้อยครับคือทางร้านเขาเลยเปิดต่อไม่ได้เลยหยุดพักครับเลยกลับมาอยู่บ้านก็เราไม่ได้อยู่บ้านหลายปีนะครับไม่รู้จะทำอะไรพอดีอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านครับได้นำพันธุ์ พืชผลต่างๆครับเป็น สมุนไพรเป็นของกินในครัวเรือนของเราครับมาปลูก7ชนิดครับมาให้ เราก็ได้มาปลูกครับมันก็ขยายผลออกไปก็พอช่วยเหลือด้านครัวเรือนของเราได้ครับคือลดรายจ่าย แล้วข้างๆบ้านคือเป็นพันเราก็สามารถแจกจ่ายเพื่อนบ้านได้เอาไปปลูกครับ มันก็ดีนะครับโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด -19 ครับผมว่าดีครับโครงการนี้ทำให้เราลดรายจ่ายแล้วก็อยู่อย่างพอเพียงได้ครับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับที่มีโครงการดีๆมาช่วยส่งเสริมมาช่วยเหลือ คือผมเวลาตกงานแบบนี้ครับคือ มันมีอะไรดีๆขึ้นมากเลยครับที่ทำให้เราลดรายจ่าย จากที่ต้องจ่ายมากกับ ของเล็กๆน้อยๆในครัวเรือนเราก็ไม่ได้จ่ายครับมันเป็นเรื่องที่ดีๆมากเลยครับ
เป็นอกม.บ้านท่าลาดหมู่ที่1ตำบลท่าลาดอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม ได้รับมอบ สมุนไพร7 ชนิด พืชผักสวนครัวให้พี่กวิน เกษตรกรท่าลาดหมู่ที่1เข้ามาถ่ายทอดการปลูกแนะนำค่ะ ปลูกกินปลูกใช้ในครัวเรือนค่ะ ดีค่ะแล้วก็มีการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนมีการปลูกกินปลูกใช้แล้วก็ขยายพันธุ์ให้เพื่อนบ้านได้หลายหลังคาแล้ว
ดีครับ เพราะว่ามันเป็นในโครงการทางเกษตรเพิ่นมาแจกพืชพันธุ์ให้เฮาเนาะทางอาสาสมัครเกษตรอำเภอเพิ่นมาแจกเฮาก็ได้ มาให้ เพื่อปลูกกินเนาะปลูกใช้ อันที่เหลือเฮาก็มีขายเพื่อมีหยังเหลือหลายก็แบ่งปันกัน แต่ก็มี บ่มันหลายๆอย่างครับบางที่เขาก็มาเบิ่งขอบคุณ ทางเกษตรอำเภอหกม.เพิ่นและก็ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านที่เพิ่นเอาพันธุ์พืชมา แบ่งปันเพื่อปลูก
ที่เราได้พืชพันธุ์มา มันก็จะมาช่วย ลดรายจ่ายในการซื้อผักสวนครัว ไว้กินนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด พอเราปลูกขยายเราสามารถ ไว้ทำพันธุ์ต่อปลูกต่อไป ในปีต่อไปได้มาก ในการที่จะได้พันธุ์พืชที่ต่างจากที่เรามีก็มาขยายพันธุ์
แล้ว
ต่อจากชาวบ้านเขา
ได้
ไม่เคยหรือไม่มีหรือไม่รู้จักคุณสมบัติ เราก็สามารถแนะนำเขาได้ว่าคนเฒ่าคนแก่ เราก็แนะนำเขาได้ว่า อย่าง ฟ้าทลายโจรอย่างคุณยายเขาเจ็บคอเป็นไข้อย่างเงี้ยเราก็สามารถบอกเขาว่าเอายอดหรือเอาใบ หรือเอารากไปต้มแล้วทานแก้ไอแก้ตัวร้อนขับ เสมหะได้
สำนักงานเกษตรอำเภอเรณูนครเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เป็น แหล่งเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับหรือว่ากินได้เพื่อ เป็นตัวอย่างให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่มาติดต่อราชการในสำนักงานเกษตรอำเภอ เรณูนครครับปลูกผักนะครับไม่ว่าจะปลูกในพื้นที่แคบก็ปลูก ในกระถางนะครับคือทำเป็นตู้เย็นหลังบ้านได้นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอเรณูมีพืชหลากหลายนอกจาก เก็บไว้ ทาน บริโภคไว้ในครัวเรือนแล้วนะครับในสำนักงานแล้วนะครับก็จะมี เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับกับพี่น้องที่มาติดต่อราชการนะครับไม่ว่าจะเป็น มะเขือพริกมะรุม นะครับซึ่งเป็น แหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์อย่างบ้านพอเพียงนะครับเพื่อสู้ภัยโควิดในปีนี้นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอเรณูนครก็มีเป็นแหล่งเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับเราก็จะมี กับดักข้าวเหนียวนะครับมีป้ายบอกนะครับว่าสรรพคุณต่างๆของแต่ละพืชนะครับว่ามีสรรพคุณอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นของฟ้าทะลายโจรก็ดีนะครับทาง พืชผักอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นย่านางนะครับจะเป็นพวกมะรุมนะครับสรรพคุณก็ต้องบอกให้พี่น้องรับทราบนะครับ ในส่วนของบ้านพอเพียงนี้นะครับนอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็จะเป็นแหล่ง อาหารนะครับให้กับ พี่น้อง นะครับตามโครงการที่เราได้แจกให้ทางตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านละ3 คนนะครับก็ตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยหมดแล้ว